น้องปายทำอะไรครับ
ไปไปวาดรูปครับ
ทำทำอะไรลูก
ทำขวดครับ
ทำเป็นอะไรลูกกระปุกอะไร
ลูกออมสิน
แล้วน้องไประบายสีเองเหรอลูกเหรอยิ้มหวานหน่อยยิ้มหวานให้แม่หน่อย ปายชอบสีฟ้าเหรอลูก
ชอบสีฟ้า ปายอ่ะปายไม่ชอบสีม่วง
ไม่ชอบสีม่วงเหรอแล้วสีฟ้าภาษาอังกฤษว่าอะไรเหรอ
Blue
บู แล้วสีม่วงภาษาอังกฤษว่าอะไรลูก สีม่วงภาษาอังกฤษว่าอะไรนะ
Purple
พูพู
เพื่อนแล้วอ่ะ เพื่อนทันทีแล้วเชียว เพื่อนขาด้วย
อืม
จับบังควร เดี๋ยวอะไรอ่ะ
เสียงอะไรครับ